ต่างคนต่างพายปิดกองเรือเก่งหรือไม่ในปีพุทธศักราช 2567 ที่เทศบาลนครนนทบุรีลำน้ำเจ้าพระยาหน้าท่าน้ำนนท์เอาไว้เป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซัดกันนัวเนียนัวเนียล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพลกิจนาวาเสียอ้นร้อยเอ็ดเพชรสายล่องน้ำแดงพายกับกองทัพเรือราชนาวีไทยฉลามลายเมืองชนไล่กัดแล้วฉลามลายเมืองชนไล่กัดมองตามสายตา150 เมตรแรกดูสิว่าพลกิจนาวาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละโว้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครโคศกก็หวังเรือสองลำนี่นะครับกับพลกิจนาวาจะทำได้ในเที่ยวนี้ก็หวังกันนจากเสียอ้นแต่ถ้าประดูทำได้ก็หวังกันนจากผู้การไม่รู้ว่าลำไหนได้โคศกมีโอกาสได้ทั้งสองลำเอาเลยเอาเลยมาดูแล้วยิงมาจะทันไม่ทัน
ระยะสุดท้าย 120 เมตรกระชากคอเสื้อได้ไม่พอแล้วกระชากคอเสื้อไม่ได้กระชากกางเกงแล้วกันเมื่อกระชากกางเกงเอาลูกทองทับเรือมาดูทองไล่ไปขึ้นมามาดูทองไล่ไปขึ้นมาภารกิจนาวาดีภารกิจนาวาดีภารกิจนาวาดีเอาเลยเคาะเบียดขึ้นมาเคาะสู้กันมาเคาะสู้กันมาสายชาติทหารจะแบบดูทองไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ว่าแล้วไม่ไหว้แล้ว
โอ ยไม่ไหวแล้วครับทหารก็ทหารนะครับ จุกหน้าอกหน้าใจไปหมดแล้ว
เข้าเส้นชัยตัดสินนะครับ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ
ผลการตัดสินนะคะ
ยกธงให้พลกิจ
โอ้โห หักปากกาเซียนแล้ว
ไม่มี โอ้โห
คือหักปากกาเซียน
คู่เอกนำรายการชิงถ้วยพระราชทานเรือยาวใหญ่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูท้องกองทัพเรือเจอเรือเทพนอนสิงห์แบบพยักร้ายไม่มีวันตายใส่กันน้ำฝุ่นกระจายฝุ่นตลบกบลำน้ำเจ้าพระยาซัดกันนัวเนียนัวเนียล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูท้องจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตอนนี้88เริ่มจะแรงแสงขึ้นมา88เริ่มจะแรงแสงขึ้นมาเอาละเว้ยต่างคนต่างบดต่างคนต่างพี่ใครดีก็อยู่ใครบดใครไป
เอาแล้วเว้ยไม่มีความแน่นอนในเรือทั้งคู่ในความมันความสะใจความเร็วความแรงความแข็งแกร่งของฝีพายทั้งคู่ดูตามสายตาลองน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองเอาแล้วเว้ยเริ่มจะขยับสับจังหวะขึ้นมาในเมื่อเรือนี้สจดองวิจักรพอไปอยู่ในลองน้ำเมื่อเทพนรสิงห์นี้นี่พ้นไม่พ้น
ว่าแล้วพ้นไม่พ้นไม่รู้พี่น้องครับมาดูไอ้คู่นี้คู่หยุดโลกโคตรจะมันครับพอสะเทือนน้ำสะเทือนบกอยู่กันไม่ได้เลยล่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนุเทพนรสิงห์88เขาบอกเหลื่อมล้ำน้ำมาเล็กน้อยถึงปานกลางดูซิว่าประดูกองทัพเรือไทยทหารตามทันหรือไม่
ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างข้อโคตรมาเริ่มจะข้อขยับขึ้นมาดูสิว่าบวชละอ๋อบวชละอ๋อบวชละอ๋อจะไล่ตามทันไม่ทันสูสีดูหนีขึ้นมาดูสิว่ามาดูอะไรไม่มาดูจะแซงมาดู
จะแซง
ดู
จะแซง
ดู
จะแซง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 
ดู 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 โอ้ยกระจุยกระจายดูมองตามสายตาจะหน่อยกลับมาน้ำเงินหรือเปล่าไม่รู้แต่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่บุญทองกองทัพเรือ ล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำเงินพลกิจนาวาพลกิจนาวาต่างคนต่างบอลต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างวิ่งขึ้นมาในการพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10คู่เอกของรายการนะด้วยล่องน้ำทุกคนจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เจ้าแม่ประดู่ทองพายวิ่งขึ้นมาพายวิ่งขึ้นมาล่องน้ำแดงได้เปรียบล่องน้ำจะตามทันหรือจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นไม่พ้นเขาบอกว่าเที่ยวนี้นะพลกิจนาวาทำได้ถือว่าเก่งจัดถือว่าเก่งจัดเพราะว่าหลายลำไปเที่ยวสลับกันฝ่ายน้ำไม่มีใครทำได้แต่ถ้าพลกิจทำได้ก็ถือว่าเก่งจริงๆเก่งจริงๆแต่ไม่แน่เท่านั้นเลยไม่เจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองจะยอมจะยอมหรือยอมจะยอมหรือยอมไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาเอาเลยเว้ยอะไรจะเกิดขึ้นได้
ว่าแล้วคู่นี้จะมีเที่ยวสามเกิดขึ้นอีกหรือไม่ไม่ได้ดูถูกเรือลำไหนลำหนึ่งเอาลุยเจ้าแม่ประดูทองลอยหน้าลอยจ้าเจ้าแม่ประดูทองลอยหน้าลอยจ้าเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่เจ้าไปเลยแม่แก้วสาริกาเอิงเออเออเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาริกาเจ้าแม่ประดูทองก็ไหลเข้าเส้นชัย
ได้แล้วครับ
เอาละเว้ยคู่เอกนำรายการมาแล้วจ้าเที่ยวที่สองต่างคนต่างผายกันมากรรมการปล่อยออกมาล่องน้ำแดงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ล่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเจอเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเที่ยวแรกเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือกินไปก่อนแต่เที่ยวนี้ล่องน้ำแดงทำท่าจะแรงแสงน้ำมาทำท่าจะแรงแสงน้ำมาเอาละเว้ยสจวิจักรโพใบแปดแปดภายแรงแสงหนีแล้วแสงหนีแล้วไม่รู้ว่าเจ้าแม่ประดู่ทองจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้คู่นี้พากยาวไม่ได้ชอบดูเพราะว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็มันตลอดการดูตามสายตาเทพราศีแปดสองจอตรงวิ่งจากโพใบป่าชนิดเทโพใบเริ่มจะเริ่มรับน้ำมาดูสิว่าผู้กองบุญส่งผู้กองบุญส่งจะทันหรือไม่ทั
ว่าแล้วอยู่ข้างหลังแต่หัวใจได้ยินออกมาข้างนอกดังตุ๊บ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 เอาละเว้ยประดูทองเที่ยวนี้พยายามกดไปภายไล่เบียดกันมาแต่เที่ยวนี้88หนีมาแล้
น
แบบนี้คงจะต้องจับฉลากพายเที่ยวสามครับผู้กองบุญส่งพี่ชายกับท่านสจวิจักรโพใบลูกพี่เอาแล้วครับดูที่ว่าคู่นี้รักด้วยกันทั้งคู่อย่างที่คุณทอมบอกว่าจะเชียร์ใครมากไปไม่ได้จะหยิกแล้วก็เจ็บเนื้อเพราะว่าเทพนรสิงห์88หนีแล้วหนีแล้ว
ว
ระยะนี้ไม่มีปัญหาครับไกลซะเหลือเกินเรือดีเทพมา18ครับนำมาก่อนจะคงจะมีเที่ยวสามตามสัญญาผู้การเรือก็พร้อมอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ไปจับฉลากแล้วฝีพายคู่ดื่มน้ำดื่มท่าเรียบร้อย แล้วขึ้นไปอีกหนึ่ง
เนี่ยเป็นชื่อของน้อง RJ
ค่ะ
JR JR หรือ RJ เนี่ยนะเผื่อผมจะจำสับไปสับมา
อา
เป็นเด็กชายอายุ6 ขวบเป็นลูกของเสี่ยอ้นลติศักดิ์นามบุรือจากร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อย ชื่อจริงก็คือพลกิจเอามาตั้งเป็นชื่อเรือเป็นน้องชายของสิงห์รณกิจคือเด็กรณกิจแอร์บัสออกแล้วครับ
เหลวทันใจไวทันตาไม่เสียเวลาจากการรอคอยคู่เนำรายการเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพลกิจนาวาพลกิจนาวาร้อยเอ็ดเพชรอีสานร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือเอาละไว้ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างวีเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือพายอัดมาพายอัดมาร่องน้ำแดงพลกิจนาวาชักหลังสิงห์บางพนอนจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อเจอเจ้าแม่ประดูทองเอาละไว้ก้าวถ้วยพระราชทานในปีนี้มองตามสายตาร่องน้ำแดงเหลื่อมน้ำตามมาเจ้าแม่ประดูทองกอดคอได้จะแซงได้หรือไม่ได
ไม่รู้ว่าจะแซงได้หรือไม่ได้นะครับแต่ขายชาติทหารในนามเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองหลายสนามหลายสนามที่ของด้วยพลังการผ่านมาแล้วกับสนามนี้เจอใครไม่เจอเจอพลกิจเจอพลกิจดาวาดูที่ว่าพลกิจดาวาพลกิจดาวาจะทำอะไรเจ้าแม่ประดูทองได้ไหมบ้างในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองแซงไปเลยแซงไปเลยแต่ตอนนี้ยังตามอยู่ดูที่มันจะไล่แรงแซง
้
ระยะสุดท้ายประมาณ700 เมตรในขณะนี้พลกิจนาวาดีพลกิจนาวาดีเจ้าแม่ประดูทองเฮ้ยเป็นไปได้อย่างไรว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองวางพายเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร พลกิจนาวาก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
จ่ายกระเจิดกระเจิงกระเจียวกระเจ้าไม่มีใครยอมใครเอาละเว้ยคู่เอกนำรายการพายที่3ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบนต่างคนต่างขยี้บี้ขึ้นมาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินทำท่าจะเหลื่อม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 ไม่เหลื่อมนี่มันจะแม่มาดูทองมองตามสายตาไล่บทไล่เบียดเอาละเว้ยถ้าขุดอย่างนี้ตะผันมาดีตะผันเลาะแกงมาละเว้ยล่องน้ำน้ำเงินพายแดงจะแซงมาแต่เจ้าแม่มาดูทองบอกได้เลยว่าจะน็อกเอาจะน็อกเอาเอาละเว้ยถ้าพายอย่างนี้ไม่รู้ใครเป็นใครซัดกันอุตลุดละเว้ยมองตามสายตาสูสีดูดีจูจี้คู่ขี้กันมาละเว้ย
เอาละเว้ยถ้าอย่างนี้ตกที่นั่งลำบากแน่นอนเทพนรสิงห์แปดพยายามไล่ตามไล่จี้ไล่ตามไล่จี้มาดูทองทำท่าจะดีกว่าเที่ยวนี้เล็กน้อยถึงบ้านกลางดูสิว่าในว่าเทพนรสิงห์แปดไล่ตามอย่างนี้ไหวไม่ไหวทำได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าช้าช้าช้าจังหวะนี้เอาละเว้ยไม่มีอะไรจะเสียหมดเท่าไหร่ให้หมดหน้าไม่เหมือนแม่แค่ทำไมว่าแล้วในนามเทโรสิงห์88ไล่เบียดกันมาเทโรสิงห์88ขอแล้วเว้ยขอเธออีกแล้วอาจารย์แป๊ะไล่แหลงจะแซงขึ้นมาได้หรือไม่ได้จังหวะนี้ต่างคนต่างขอต่างคนต่างขอหมวดออกก็ขออาจารย์แป๊ะก็ขอสะดอกกันแล้วเว้
สุดท้ายปลายแป้สุดท้ายปลายแป้ดูสิว่าปันปันปันดูปันปัน
ย
มาดู
ปันปันปันดูปันปันดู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 
มาดู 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 มาดู
เข้าเส้นชัย
โอ้
ไม่ไหว
ย จบครับสงครามจบแล้วเป็นคู่สุดท้ายเที่ยวสุดท้าย ก็การครองถ้วยพระราชทานปีนี้กองทัพเรือครับเจ้าแม่ประดู่ทองประสบผลสำเร็จหลังจากปีที่แล้วมา3เที่ยวเป็นรองแชมป์ปีนี้ได้
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจ ทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้แพ้คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน